EM เนี่ยเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่องานด้านการเกษตรจัดเป็นสารตั้งต้นเลยในการหมักน้ำหมักต่างๆเราสามารถที่จะขยายเองได้การขยาย EM จะมีหัวเชื้อ EM มีน้ำเปล่าแล้วก็มีกากน้ำตาลเราก็จะเตรียมน้ำเปล่าแล้วก็เราจะเติมกากน้ำตาลตามเข้าไปเราก็จะเติมจุลินทรีย์ EM สองฝาก็จะหมักไว้ประมาณสองสัปดาห์เรื่องของ EM เนี่ยเป็นเรื่องจุลินทรีย์ที่ทำง่ายแล้วก็ประโยชน์เยอะลองใช้ดูรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับ ในวันนี้ครับจะพามาทำความรู้จักกับ EM เป็นความรู้จากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับ EM แล้วก็ขั้นตอนการขยายเพื่อใช้งานด้านเกษตรอินทรีย์นะครับ
อาจารย์ครับ EM คืออะไรครับ
EM เนี่ยเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ขนาดเล็กที่เป็นประโยชน์ต่องานด้านการเกษตรก็คือ E เนี่ยย่อมาจากคำว่า effective แล้วก็ M เนี่ยย่อมาจากคำว่า microorganism นะครับซึ่งเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นนะครับ ครับสำหรับจุลินทรีย์ EM เนี่ยก็จะประกอบด้วยจุลินทรีย์สามกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกลุ่มนี้จะเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการบำบัดกลิ่นส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มกรดแลคติกตัวนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับพืชแล้วก็กลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นกลุ่มของยีสต์ตัวนี้จะไปช่วยในการย่อยสลายจุลินทรีย์สามกลุ่มดังกล่าวนะครับมารวมกันก็จะได้เป็น EM
อาจารย์ครับ EM มีประโยชน์อย่างไรครับ
ประโยชน์ของ EM คือจะเป็นสารตั้งต้นเลยนะครับในการหมักน้ำหมักต่างๆหรือว่าเราจะเอาไปรดน้ำต้นไม้เลยก็ได้นะครับก็คือใช้โดยตรงเลย ตัว EM เนี่ยเอาไปรดเลยเนี่ยจะมีกลุ่มจุลินทรีย์ที่เป็นยีสต์นะครับจะไปช่วยย่อยสลายเศษซากอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนะครับบริเวณโคนต้นหรือว่าถ้าเราไปฉีดพ่นเลยนี่ก็จะมีได้ประโยชน์จากส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะไปช่วยให้ต้นพืชเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นคือปรุงอาหารได้เก่งขึ้นแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งส่วนที่เป็นกรดแลคติกเลยนี่ก็พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ EM นะครับเราสามารถที่จะซื้อตามร้านค้าทั่วไปมีนะครับตัวนี้หรือว่าเราจะทำเองโดยการใช้สูตรน้ำมะพร้าวแล้วก็พวกกากน้ำตาลตัวนั้นเราทำเองได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อมาจะง่ายกว่านะครับแล้วก็ตัวเชื้อตัวอะไรเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าอย่างตัวนี้แกลลอนหนึ่งลิตรเนี่ยราคาจะอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับ
อาจารย์ครับ EM สามารถขยายได้ไหมครับ
EM เราซื้อมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะขยายเองได้โดยการทำด้วยวิธีง่ายๆนะครับก็คือเราจะมีพวกกากน้ำตาลแล้วก็เป็นขวดน้ำเปล่าธรรมดาเราสามารถขยายเองได้เลยได้โดยการทำด้วยวิธีง่ายๆนะครับก็คือเราจะมีพวกกากน้ำตาลแล้วก็เป็นขวดน้ำเปล่าธรรมดาเราสามารถขยายเองได้เลย
อาจารย์ครับ การขยาย EM ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
การขยาย EM จะมีหัวเชื้อ EM แล้วก็มีน้ำเปล่าขวดน้ำนะครับแล้วก็มีกากน้ำตาลซึ่งเป็นอาหารของ EM นะครับ
อาจารย์ครับสำหรับขั้นตอนการทำเราต้องทำยังไงครับ
ขั้นตอนการทำนะครับการขยายเชื้อ EM เนี่ยเราก็จะเตรียมน้ำเปล่าใส่ขวดมาก็อย่าให้เต็มมากขวดนี้ห้าร้อยซีซีเราก็จะใส่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเราจะเว้นช่องอากาศเพื่อให้เขาขยายตัวนะครับแล้วก็เราจะเติมตัวกากน้ำตาลเนี่ยตามเข้าไปคือกากน้ำตาลนี่ก็ไม่ต้องเติมเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเติมเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ดำนะครับสีของ EM จะไม่สวยแต่ก็ใช้ได้นะครับ ครับหลังจากที่เราเทกากน้ำตาลลงไปในน้ำแล้วนะครับเราก็จะเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM นี่นะครับเราจะเติมสองฝานะครับก็จะหมักไว้ประมาณสองสัปดาห์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็คือเขาเริ่มจะขยายตัวเขย่าเขย่าให้กากน้ำตาลละลายนิดนึงนี่ก็คือขวดที่เราทำใหม่หลังจากที่เราเขย่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มเราใช้เวลาหมักเวลาเพาะเลี้ยงเนี่ยอยู่ประมาณสองสัปดาห์ตอนนี้เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ
อาจารย์ครับ EM เราสามารถนำไปใช้งานได้ยังไงบ้างครับ
เราสามารถที่จะนำไปผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นต้นไม้ต้นพืชผักของเราหรือไม่ก็ผสมน้ำแล้วก็รดนะครับในส่วนของเรื่องการดับกลิ่นเราก็ผสมน้ำแล้วเทราดลงไปเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ดับกลิ่นได้ค่อนข้างจะดีถ้าเกิดเราจะหมักปุ๋ยเนี่ยไม่จำเป็นต้องหาจุลินทรีย์ตัวอื่นนะครับเราใช้ EM เป็นตัวย่อยสลายเลยก็ได้นะครับ ครับในการไปทำปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมักเป็นพวกโบคาชิ EM บอลนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยไปผสมกับวัสดุที่เราเตรียมมาเพื่อที่จะทำในสิ่งนั้นนะครับ
อาจารย์ครับ EM สามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานไหมครับ
ปกตินะครับ EM เนี่ยเราจะเก็บไว้ใช้งานก็คือไม่เกินหนึ่งปีนับจากวันที่เราให้อาหารครั้งสุดท้ายก็คือเราอยากให้ครบปีนะครับเราต้องเติมอาหารให้เขาใหม่เพื่อที่จะเลี้ยงเขาต่อไปเรื่อยๆคนที่ขยายเชื้อแล้วนะครับในการทำครั้งต่อไปอยากขยายเพิ่มอีกเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้หัวเชื้อจากตัวที่เราซื้อสามารถใช้จากตัวที่เราขยายได้เลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะครับเรื่องของ EM เนี่ยก็คือเป็นเรื่องจุลินทรีย์ที่ทำง่ายนะครับแล้วก็ประโยชน์เยอะนะครับใช้งานได้หลายอย่างครับทั้งงานทางด้านปศุสัตว์การบำบัดน้ำเสียการดับกลิ่นเหม็นต่างๆนะครับรวมถึงการเป็นปุ๋ยของพืชนะครับลองทำแล้วก็ลองใช้ดูรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ